พอเปิดเทอมปุ๊บครูอั้มก็ ครูไม่ให้เรียนต่อ ครูบอกว่า น่าจะเรียนต่อไม่ไหว เขาเขาเขาว่าพ่อครูอั้มในหอประชุมว่า ไม่ให้เรียนต่อนะมาเรียนทำไมทำไมไม่ฟังครู ครูพูดอะไรไม่เคยผิดฟังคำนี้นะ ครูพูดอะไรไม่เคยผิด ไม่ให้เรียนคือไม่ให้เรียนเรียนต่อไม่ได้แล้วเขาเรียกพ่อครูอั้มไปพบว่ามหกก็เรียนไม่จบมหกไม่มีทางเรียนจบเชื่อครูครูพูดอะไรไม่เคยผิด ฟังนะ ครูพูดอะไรไม่เคยผิดไม่ให้เรียนคือไม่เรียนไม่มีทางเรียนจบมหก ครับ ไม่มีทางเรียนจบมหก ให้เซ็นสัญญาวิชาการ เซ็นสัญญาวิชาการครูอั้มบอกว่าโอเค เซ็นก็เซ็นแล้วก็ไปไหว้พระพรหม สุดท้ายตอนนั้นครูอั้มที่สามกว่า ครูก็มาด่าทุกวัน ทำไมเธอไม่เชื่อครู เทอมต่อมาทุกวัน จนครูอั้มเรียนจบเข้ามสว สอบข้อเขียนติดแล้วก็ แล้วก็เข้ามหาลัย ไปกราบเขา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 ไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย ถึงเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า บางทีเชื่อครูอ่ะ ชีวิตอาจจะเปลี่ยนถ้าวันนี้ถ้าวันนั้นครูอั้มเชื่อครูนะ คงไม่มีครูอั้มทุกวันนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวอย่างหนึ่งที่น่าเอามาแชร์จริงครับเพราะว่าการคือคนเราเนี่ย เราเป็นนักเรียนเนาะเราก็ครูมันจะมีอิทธิพลกับเราเนาะเราก็จะเชื่อครูเยอะเนาะทีนี้บางครั้งเนี่ยการเชื่อครูเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าครูเขามองผิดอ่ะบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ นำทางให้เราไปสู่ทางที่ผิดได้เนาะก็บางครั้งครูอั้มก็ต้องอย่างนี้ครูอั้มก็ต้องเตือนตัวเองใช่ไหมหรือว่ายังไงในตอนนั้นว่าแบบเอ้ยสุดท้ายเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
พ่อแม่ครับ
อืม
พ่อแม่ตัดสินใจหมดครับ พ่อแม่บอกเลยว่าต้องเรียนสายภาษา ยังไงเขาไม่เชื่อครูเพราะเขารู้พ่อแม่นี่คือคีย์สำคัญครูอั้มเขียนเรื่องนี้ไว้ในบทความครูอั้มไว้นะครับ ทุกเรื่องที่เล่าให้ ทุกคนฟังวันนี้ อยู่ในบทความเด็กพิเศษ และเด็กสมาธิสั้นเด็กหลังห้องทุกเรื่องครับ ถ้าอยากจะเข้าใจไปกลุ่มสองกลุ่มนี้และคิดชื่อแองดี้ตั้งเสียพันธ์ครับ มันจะไล่มันจะมันจะละเอียดกว่า ฉะนั้นเขาบอกเลยว่า แม่ครูอั้มบอกว่าครูเขาเรียนครูอั้มเรียนพาณิชย์ครับ ครูอั้มไม่เก่งเลขครูอั้มไม่ชอบเลขครับ แม้ครูอั้มทำได้ดีเถอะครูอั้มชอบภาษาอังกฤษเขาบอกเขาเรียนไม่ได้ เขาบอกเลยว่าเธอต้องเชื่อครู ทำไมเธอไม่เชื่อครู ทีเนี้ยปัญหาของสังคมคือพ่อแม่เชื่อครูครับเชื่อไหมถ้าพ่อแม่ครูอั้มไม่ฟังครูอั้มนะ ตีครูอั้มด้วยซ้ำ ถ้าเป็นพ่อแม่คนจีนพี่นึกออกปะเป็นคนจีนที่รักหน้ารักตา
ครับ
ด่ากันหอประชุมกลับมาลงหลังลายครับ แล้วก็อาจจะลงให้ไปเรียนต่อตามที่ครูบอก หรือเห็นไหมหรือทำให้อ้วกไปแต่พ่อแม่ครูอั้มไม่เชื่อครูครับ พ่อแม่เชื่อครูอั้มเขาเชื่อมั่นในตัวครูอั้มครับ เชื่อว่าครูอั้มทำได้ แล้วเขาเชื่อว่าครูอั้มต้องเรียนภาษาอังกฤษ เพราะปูไปแต่แรกแล้วโอเคปะครูอั้มเรียน British Council ครูอั้มเรียนแบปติสครูอั้มเรียน สยามคอมพิวเตอร์ครูอั้มปูมาหมดแล้วอะ มันปูทางไว้แล้วก็ต้องมาทางภาษา
อยากจะให้ครูอั้มพูดถึงภาพรวมของครอบครัวของเด็กพิเศษครับว่าในมุมมองของครูอั้มเนี่ย มุมมองของครูอั้มมองว่าครอบครัวเกี่ยวกับเด็กพิเศษเนี่ยควรจะต้องเป็นอย่างไรครับ
เด็กพิเศษต้องอบอุ่นไว้ก่อน บ้างเหมือนค่ายทหาร เคยเขียนบทความไว้ ลูกไปโรงเรียนคือเอาไปออกรบ ไปเจอปัญหามากมาย ถ้าค่ายมาอบอุ่นนะครับ ทหารก็อยากออกรบ สมัยครูอั้ม เลิกเรียนสี่โมงเย็นปุ๊บ กลับบ้าน มาเจอพ่อแม่ เป็นไงลูก ไม่ไม่อะไรนะครับ กลับบ้านคือจบก็คุยมีความสุข ดูการ์ตูน ดูมวยปั้ม แล้วพวกนี้ก็ไปออกรบใหม่ พอเจ็บมากๆเขากลับมาบ้านฟ้องแม่ กลับมากอดแม่มีความสุขอะไรประมาณนี้ครับ สำคัญคือที่บ้านครับ บ้านต้องเป็นบ้าน เด็กพิเศษนะสำคัญนะ keyword นะ บ้านต้องเป็นบ้าน พอลูกไปรบ เขาต้องไปรบกับครู เขาต้องไปเจอเพื่อนที่ไม่เข้าใจเขา แต่ขอที่บ้านให้อบอุ่น ที่บ้านอบอุ่น มันก็จะมีความสุขครับ กลับมาบ้างมีข้าวกินบนโต๊ะ เสาร์อาทิตย์พาไปเที่ยวเอาไปอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์พาไปเที่ยว วันจันทร์ก็จะไม่อยากไปโรงเรียน ก็จะวงเงี้ยครับเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวอ้าววันจันทร์อีกละอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปรบอีกละ เสาร์อาทิตย์มีความสุขจังไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำบ้านเป็นบ้านครับสำคัญนะครับทำบ้านให้เป็นบ้าน โรงเรียนเป็นไงช่างมันครับ กลับมามีความสุข พอ นี่คือที่จะสื่อครับ ที่ที่ที่ผู้ปกครองเด็กพิเศษมีความสุขก็คือเขาทำบ้านเป็นบ้านครับ ทุกคน พร้อมคุยกับลูก พร้อมสู้กับลูกเพราะแม่เด็กพิเศษอดทนนะครับ เขารักลูกเขามากเขาเขาพยายาม เดี๋ยวนี้ต้องเช็คกันร่างกายทุกวันนะครับ ตรงตรงรังแกเขารักลูกมาก แล้วเขาก็ทำบ้านเป็นบ้านเขาจะคุยกับลูกดีพักกิจกรรมเยอะครับเด็กพิเศษกิจกรรมเยอะ นี่คือบทสรุปที่อ้ำเจอคือผู้ปกครองพยายามทำบ้านเป็นบ้าน พอลูกเขาก็เจอข้างนอกหนักพอแล้ว เมื่อบ้านมาเป็นบ้าน ทุกอย่างก็จะดีครูอ้ำเหมือนกันครับ เวลาเวลาไปโรงเรียนทุกมาเจอที่บ้านมีความสุขก็เลยทำให้ผ่านช่วงเวลาร้ายมามาได้ครับคุณครับ
คือยังไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยพื้นฐานครอบครัวเนาะก็สำคัญที่สุดแล้วก็ บ้านเนี่ยยังไงก็สำคัญที่สุดคือด้วยความที่ว่าเด็กพิเศษก็อาจจะมีความแตกต่างแล้วก็อาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่คนเขาไม่ค่อยเข้าใจพอออกไปข้างนอกเนาะออกไปไม่ว่าจะเป็นไปโรงเรียนหรือว่าไป ที่ไหนอ่ะหรือแม้กระทั่ง ขอให้เป็นนอกบ้านไว้ก่อนอ่ะก็มีโอกาสที่จะถูกคนทำไม่ดีหรือมองไม่ดีหรือหรืออาจจะแบบ ทำอะไรด้วยความที่เขาไม่เข้าใจได้เนาะก็อย่างน้อยเนี่ยกลับมาบ้านบ้านยังเป็นบ้านเนาะอย่างน้อยบ้านยังเติมไฟเขาเรียกว่าเป็นการเติมพลังงานให้ให้กับน้องๆเขาเนาะ